สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ เดือนนี้ก็เดือนมิถุนาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ใช้งานสักคันนะฮะ เป็นแบบออโต้นะฮะ เครื่องยนต์ 160 cc นะ1ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะ วันนี้ก็แนะนำก็จะเป็น Honda PCX 160 นะฮะตัวท็อปเลยนะฮะ หรือว่าตัวซิงค์นะครับ เนี่ยสีน้ำเงินตัวใหม่นะครับ สีน้ำเงินก็จะออก เทาๆนิดๆนะฮะ แต่ว่าจดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะ ก็ จะเป็นตัวซิงค์นะฮะ ข้างหน้านี้จะเป็นตัว ABS นะฮะ เนี่ยล้อแม็กสีทองนะครับ ตัวนี้ยางนอกใช้ของมิชลินอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นยางแบบเรเดียลนะฮะ จะไม่มียางในนะครับ เนี่ยข้างหน้าก็สวยมากนะฮะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะฮะ ไฟหรี่ก็เป็นแบบ LED ตัว V นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราส่งมอบลูกค้านะครับ โลโก้สีทองนะฮะ แล้วก็ เรือนไมล์นะครับนี่ฮะตัวท็อปก็จะเป็นเรือนไมล์แบบ TFT 5 นิ้วนะครับนี่ฮะ ก็เรือนไมล์ก็ตัวเดียวกับตัว Forza เลยนะครับ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินนะฮะแล้วก็มีระบบ Idling Stop นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะฮะตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็จะมี ปุ่มไว้รีเซ็ตข้อมูลนะฮะนี่ฮะตั้งเวลานะฮะอะไรก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะฮะ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์ตัวใหม่นะฮะ ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะฮะแต่ว่าข้างหน้ามี ABS นะส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะครับ เนี่ยสีน้ำเงินตัวใหม่นะฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะก็มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่น ABS ธรรมดานะฮะเป็นเรือนไมล์แบบ ยาวๆนะฮะจะไม่เป็นแบบ TFT ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวซิงค์ตัวนี้เลยนะครับ สำหรับตัวท็อปตัวนี้ก็มีให้เลือกอยู่ 2 สีนะฮะก็จะมีสีน้ำเงินตัวนี้กับสีแดงนะฮะนี่ฮะตัวนี้สีน้ำเงินนะครับ แต่เนื้อสีออกสีเทาๆนะฮะแต่ว่าจดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ฮะ คันนี้ก็ผลิตวันที่ 5 มิถุนายนนะฮะ2568 นะครับ ตัวนี้ก็ดิสเบรกหน้าหลังนะครับเนี่ย ข้างหลังก็มีดิสนะฮะแต่ว่า จะไม่มี ABS เหมือนข้างหน้านะฮะไฟท้ายนี่สวยมากนะฮะไฟท้ายนี่จะเป็น LED นะครับ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ โลโก้สีทองนี่สวยมากนะฮะ ส่วนราคาตัวรถนะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 108,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะสำหรับตัวท็อปเลยนะฮะ108,900 นะครับ ตัวธรรมดาก็จะถูกลงนะครับตัวนี้ตัวท็อปก็จะแพงกว่าตัวธรรมดานะฮะ เนี่ย เครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ข้างหลังนี่ขอบ 13 นิ้วนะฮะข้างหน้า 14 ข้างหลัง 13 นะฮะ ยางนอกก็ใช้ของมิชลินอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางแบบเรเดียลนะจะไม่มียางในนะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 160 cc 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะช่วงชักนี่ 55.5 นะ ลูกใหญ่มากนะฮะ ก็ เครื่องยนต์ 160 cc 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนี่ออกตัวดีมากนะครับ ใช้ดีมากนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะฮะ เรือนไมล์ตัวใหม่นะสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาใหม่ด้วยนะครับ 108,900 นะฮะ อันนี้คือราคาเงินสดนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะฮะสำหรับลูกค้าเครดิตดีก็ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะครับ อันนี้คือเครดิตดีนะฮะ 8,000 นี่ออกรถได้เลยนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับ อยากสอบถามราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะหรือว่าจะสอบถามเข้ามาก็ได้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะฮะตัวนี้ตัวรถอยู่ที่ 108,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda PCX 160 ตัว TOP นะฮะตัว ABS นะฮะตัวซิงค์นะครับ เงินผ่อนก็ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ไฟหน้าเขาสวยมากนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับครั้งแรก 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะฮะหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะ ตัวนี้ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะฮะสำหรับ Honda PCX 160 ตัว ABS สีน้ำเงินลายใหม่นะฮะ ราคาใหม่ก็ 108,900 บาทนะครับ เงินสดนะฮะเงินผ่อนเครดิตดีดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ